ในบทบาทหน้าที่ของความเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเนี่ย ผมคิดว่าท่านมีหน้าที่อยู่2อย่างที่สำคัญเลย อย่างแรกก็คือหน้าที่ตามอำนาจรับผิดชอบซึ่งท่านมีเฉพาะ เช่นการเซ็น OT การอนุมัติการลา ลูกน้องอย่างเงี้ยการประเมินผลงานลูกน้องเนี่ย เป็นบทบาทหน้าที่ตามอำนาจรับผิดชอบของท่านโดยเฉพาะเลย กับอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งที่สำคัญมากผมขอเรียกว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของการที่ทำให้คนซึ่งเป็นลูกน้องเนี่ยเขาทำงานของเขาอย่างได้ผล ไม่ได้สำคัญอย่างเดียวนะครับแต่มันยากด้วย สมมุตินะครับในบทบาทหน้าที่ของการอนุมัติ OT อนุมัติการลาการประเมินผลเนี่ยผมว่าไม่ยากเท่าไหร่หรอก มันมีระบบมันมีระเบียบมันมีวิธีการของมันอยู่ แต่พอบอกว่าเป็นบทบาทหน้าที่ที่ต้องทำให้ลูกน้องที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ย ทำงานให้ได้ผลเนี่ยแหม มันหา solution ที่มันเบ็ดเสร็จ 100% ยากอะ สถานการณ์เรื่องหนึ่งเกิดกับหัวหน้าคนหนึ่ง ก็อาจแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่ง สถานการณ์ในลักษณะเดียวกันในเรื่องเดียวกันเกิดกับหัวหน้าอีกคน กับลูกน้องอีกคนก็อาจจะใช้สถานการณ์ ใช้วิธีการแก้ปัญหา ก็อาจจะใช้วิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไปได้จริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องยาก มันจึงเป็นเรื่องที่ ผมเรียกว่าไม่มีคำตอบตายตัวเนาะ ไม่มีสิ่งที่ เราจะสามารถไปหยิบยืมเรื่อง เทคนิควิธีการจากหนังสือเล่มไหนเอามาใช้ได้อย่างลงตัว 100% แต่ว่าเทคนิควิธีการต่างๆที่หนังสือที่ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำเนี่ย มันก็เอามาเป็นแนวให้เราดูได้ มาลองปรับใช้ดูได้ว่ามันจะเหมาะหรือไม่อย่างไร นะครับแต่สังเกตดูนะครับว่า มีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่ เมื่อท่านจะต้องทำบทบาทหน้าที่ของการทำให้ลูกน้องของท่านทำงานให้ได้ผลเนี่ย ท่านจะต้องทำความเข้าใจธรรมชาติพื้นฐานของคนทำงานเป็นอย่างดี โอเคไหมฮะ เรื่องแบบนี้ มันปล่อยปละละเลยไม่ได้นะหรือมันจะบอกว่าเอ้ยมันไม่สำคัญหรอกมันรู้ๆกันอยู่แล้วมั้ง ผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่เพราะเคยเจอหัวหน้าจำนวนไม่น้อยเลยที่ ไปคิดว่าลูกน้องโตๆกันแล้ว เรียนจบปริญญาตรีเรียนจบปริญญาโทมา มีความรู้ความสามารถดีมันต้องมีความสำนึกรับผิดชอบที่ดี มันไม่ใช่อย่างนั้นทุกคนนะสิฮะ ลูกน้องเรียนจบปริญญาตรีมามันก็ต้องทำการทำงานได้ก็กินเงินเดือนของบริษัทเหมือนกับเรา ดังนั้นเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปสอนงานเขามั้งอย่างเงี้ย คิดแบบเนี้ยไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาเรื่องหลังกันแล้วกันนะ โรงเรียนไม่ได้สอน มหาวิทยาลัยไม่ได้แนะไม่ได้บอก งานที่เราจะให้ลูกน้องเขาทำเนี่ย มหาลัย โรงเรียนมันเป็นตำรา มันเป็นเนื้อหาทางวิชาการที่เขาจำเป็นต้องรู้ โอเคไหมครับนี่ไม่พูดถึงว่าไอ้ตำราเนื้อหาวิชาการมัน outdate หรือเปล่านะไม่พูดถึงเลยนะ พูดถึงแค่ว่าเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่มหาวิทยาลัยที่ในหลักสูตรเขาหยิบยื่นให้ มันไม่แมทช์กับความต้องการในการทำงาน ตามที่เราจะมอบหมายให้เขาทำหรอกครับ มันก็เลยต้องสอนงานโอเคไหมครับ แล้วเราก็มีประสบการณ์เราก็เลยจำเป็นต้องสอนงานเขานี่เป็นเรื่องปกติ แต่เราจะบอกว่าเราจะคิดว่าเฮ้ยเขาจบปริญญาตรีแล้วอ่ะพอเผลอเรียนจบมากกว่าเราซึ่งเป็นหัวหน้าเราจบปวสอย่างเงี้ย มันก็ต้องเรียนรู้ด้วยตนเองไหมไอ้การเรียนรู้ด้วยตนเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งอะแต่ใครจะคอยชี้ทิศชี้แนวทางจริงไหมครับ ดังนั้นท่านต้องตระหนักเรื่องนี้ให้ดี ผมมีแง่คิดหลายๆเรื่องนะครับที่ อยากฝากให้ท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชา จะเรียกว่าตำแหน่งผู้จัดการหรือตำแหน่งใดก็แล้วแต่เนี่ย ท่านต้องคิดเรื่องพื้นฐานแบบนี้มองเรื่องพื้นฐานแบบนี้ เป็นพื้นฐานเกี่ยวกับ ตัวคนทำงานเนี่ย ท่านต้องมองให้ดีก่อนนะครับ เพราะหน้าที่สำคัญของท่านเนี่ย คือการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ใครล่ะก็คนที่เป็นลูกน้องท่านนั่นแหละ ท่านต้องทำหน้าที่บริหารให้บังเกิดผลดี ท่านก็เลยต้องทำความเข้าใจสิ่งพวกนี้ก่อนโอเคไหมครับ อ่ะผมขอสรุปออกมาเป็นสัก7เรื่องก็แล้วกันเนาะ7เรื่องก็แล้วกันท่านลองนึกตามดูด้วยมันจริงไหม มันจริงหรือไม่จริงอย่างที่ผมว่ามา เรื่องแรกเลย พนักงานเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของบริษัท เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของบริษัทนะครับคือบริษัทมันไม่มีตัวตนไง มันไม่มีตัวตนเป็นคนทำงานเหมือนพนักงานอ่ะเหมือนลูกน้องเหมือนตัวท่านอ่ะจริงไหม มันก็เลยต้องใช้พนักงานอ่ะ เป็นทรัพยากรหนึ่ง นอกเหนือจากเงินนอกเหนือจากงบประมาณนอกเหนือจากเวลานอกเหนือจากอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ย มาทำงานให้ภารกิจเป้าหมายของบริษัทขององค์กรลุล่วงโอเคไหมครับ แต่มันไม่ใช่พนักงานทุกคนหรอกที่มีคุณค่าต่อองค์กร บางคนก็มีคุณค่าเยอะมากเลยบางคนก็มีคุณค่าน้อยหน่อย แต่ต่างก็เป็นทรัพยากร ที่มีคุณค่าต่อองค์กร จะมีคุณค่ามากหรือน้อยแตกต่างกันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ นี่คือ ผมคิดว่าท่านต้องตระหนักเรื่องนี้ให้ดี เมื่อเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อองค์กรเนี่ย มันก็ต้อง ใช้ประโยชน์จากเขา มันก็ต้องพัฒนาเขาให้เขามีคุณค่าต่อองค์กรในกรณีที่เขายังขาดความสามารถขาดทักษะความรู้บางอย่างจริงไหม ถ้าเรามองว่า เขาเป็นทรัพยากรอันนึงน่ะ ที่เราจะเอามาใช้เพื่อทำให้ องค์กรน่ะบรรลุเป้าหมายแล้วเราก็ต่างตอบแทนเขาในฐานะที่เป็น สัญญาตอบแทนเป็นเรื่องการจ้างงานจริงไหม โดยเฉพาะคนทำงานที่เป็นหัวหน้างานต้องคิดเรื่องนี้เพราะการบริหารจัดการมันไม่ได้เป็นเรื่องของ HR ฝ่ายเดียวที่ต้องทำโอเคไหมครับ ถ้าท่านดูแล้วลูกน้องคนไหนเนี่ย ความรู้ความสามารถก็ยังไม่ค่อยดี ทักษะเขาก็ยังไม่ค่อยดีทำงานออกมายังไม่ได้เต็มที่ น่าจะ ยังไม่ได้ตามที่ท่านคาดหวังจะทำให้สร้างผลงานแบบนั้นแบบนี้ออกมาท่านก็ต้องพัฒนาเขา ทรัพยากรน่ะ มัน จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ดีมันก็ต้องเติมเต็มคุณค่าของมันก่อนจริงไหมล่ะ มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ อันที่สอง ผมว่าลูกน้องจะมีพฤติกรรมการทำงานแบบไหน สอดคล้องที่ท่านคาดหวังหรือไม่มันมีสาเหตุ มันมีสาเหตุ มันมีที่มาที่ไป ถ้าลูกน้องท่านเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีในทางบวก เป็นคนที่มี growth mindset หรือ mindset เติบโต เป็นคนที่มีมุมมองที่ดี ก็แปลว่า เขาอาจจะถูกปลูกฝังดีมาจากสถาบัน มาจากภายนอกพอเข้ามาทำงานในองค์กรเขาก็ถูก socialize เป็นอย่างดี โอเคไหมฮะ แต่แน่นอนถ้าสมมติว่าลูกน้องของท่านน่ะ เป็นคนที่แบบ เลี่ยงได้เลี่ยงหลบได้หลบอู้ได้อู้ มันก็ย่อมมีสาเหตุที่อาจจะเกิดจากการปล่อยปละละเลยของท่าน เพราะถ้าท่านไม่ปล่อยปละละเลยเนี่ย ลูกน้องแบบนี้มันไม่ควรจะอยู่ต่อไปจริงไหมครับ คำว่าไม่ควรจะอยู่หมายความว่า เราอาจจะต้องเอาเขาออกจากองค์กรไปอ่ะ จะจ่ายค่าตอบแทน ใดๆก็เช่นค่าชดเชยตามกฎหมายก็ว่ากันไปเอาให้มันถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ มันควรต้องเป็นแบบนั้นสาเหตุเนี่ยมันมีทั้งจากตัวของพนักงานเองและสาเหตุจากตัวของเราที่อาจจะใส่ใจดูแลไม่เพียงพอจริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ย พฤติกรรมของคนทำงานจะออกมาเป็นแบบใดมันต้องมีสาเหตุท่านต้องหาสาเหตุให้เจอถ้าพบว่าพฤติกรรมนั้นมันเป็นไปแต่ทางที่เป็นปัญหาหรือไม่พึงประสงค์ พอเห็นภาพไหมครับ อันที่สาม คนทุกคนมีศักดิ์ศรีครับ และแน่นอนคนทุกคนคิดได้จากมุมมองจากประสบการณ์ของตัวเอง แต่จะมองถูกมองผิดมองตรงไม่ตรงอ่ะอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่แน่ๆถ้ามองย้อนกลับไปทุกคนมีศักดิ์ศรีดังนั้นท่านควรเคารพ มุมมองประสบการณ์ที่แตกต่างจากเรา โอเคไหมครับ เพราะคนทุกคนมีศักดิ์ศรีไง พอเวลาท่านถามความเห็นลูกน้อง ลูกน้องเขาพูดเรื่องไหนกลับมา เขาอธิบายเรื่องไหนกลับมาตามความเข้าใจของเขาแน่นอนมุมมองประสบการณ์ของเขาอาจจะไม่กว้างอาจจะไม่ลึกเท่ากับท่านจริงไหม ท่านบอกไปเลยว่า ถามจริงเถอะใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ย ไอ้คำตอบที่เธอให้พี่มาเนี่ย ใช้สมองส่วนไหนคิดถามจริงเนี่ย แปลว่าท่านลืมเรื่องนี้ไปนะ ท่านลืมหนึ่งเขาคิดได้เขาอธิบายได้เขามองจากประสบการณ์ของเขา ถ้าประสบการณ์ของเขามากเท่ากับเรามันอาจจะไม่มีท่านในวันนี้ก็ได้นะจริงไหม อาจจะเป็นน้องคนนั้นที่เติบโตเป็นหัวหน้าแทนท่าน ถ้าเขามาพูดคำนี้กับท่าน ท่านจะรู้สึกยังไงจริงไหม ดังนั้นการเคารพศักดิ์ศรีของมนุษย์เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องสำคัญ เอาเถอะ คนเราอ่ะ นึกซะว่าคนเรามันไม่มีใครอยากกลับบ้านไปแล้วทุกข์ใจหรอกครับ ทำงานเสร็จกลับบ้านเรามีชีวิตสองภาคไงภาคงานกับภาคส่วนตัว ภาคงานเนี่ยเราก็อยู่ด้วยกันแบบปกติสุขอะครับช่วยๆกันทำงาน องค์กรเขาตอบแทนให้กับทุกคนที่ทำงานจริงไหมครับมากบ้างน้อยบ้างตามแต่คุณค่าที่ส่งมอบให้กับองค์กร แต่ทุกคนน่ะในสายตาขององค์กรมีศักดิ์ศรีมีคุณค่าไม่ได้แตกต่างกันมากน้อยเท่านั้นเองโอเคไหมครับ ในทางตรงกันข้ามท่านควรกลับมองว่าเอ๊ะทำไมลูกน้องมันคิดได้ประมาณนี้ มันย้อนกลับไปไงพฤติกรรมของคนมันมีสาเหตุไง ท่านก็ต้องไปหาปัญหาไปหาสาเหตุให้ได้ว่า ตกลงเนี่ย มันจะต้องไปจัดการกับอะไรกันแน่ มองให้มันถี่ถ้วนรอบคอบโอเคไหมครับ ถัดมาครับ ผมคิดว่าคนทำงานทุกคนนะ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะ ศักยภาพความสามารถแตกต่างกัน มุมมองประสบการณ์เนี่ย ที่แตกต่างกันมันทำให้คนเรามีศักยภาพมีความสามารถแตกต่างกันด้วยนะ ถ้าใครสามารถมองในเชิงกลยุทธ์ได้ ตอนนี้เป็นพนักงานระดับปฏิบัติ มันก็คงมีศักยภาพเป็นหัวหน้าแหละเนาะ ถ้าใครมีความสามารถมี competency สอดคล้องกับตำแหน่งมากคนนั้นก็มีแนวโน้มที่จะสร้างผลงานที่ได้ดีออกมา ผลการประเมินก็ดีโบนัสการขึ้นเงินเดือนก็ดีตามไป คนทุกคนน่ะ มีเรื่องเนี้ยแตกต่างกัน แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ จาก บทบาทหน้าที่ของท่านคือ ท่านต้องนำให้ทุกคน ที่มีศักยภาพความสามารถแตกต่างกัน มีศักยภาพและความสามารถสูงขึ้น เพื่อให้ สร้างคุณค่ากับองค์กรได้มากขึ้น เนี่ยไม่ต่างเลย เอาใหม่นะครับ ลูกน้องของท่านเนี่ยมีศักยภาพความสามารถแตกต่างกันใช่ แต่บทบาทหน้าที่ของท่านเนี่ยท่านต้องทำให้ลูกน้องที่มีศักยภาพความสามารถแตกต่างกันเนี่ย ส่งมอบผลงาน ที่ดีให้กับองค์กรได้เสมอ และลูกน้องจะส่งมอบผลงานที่ดีให้กับองค์กรได้เสมอแปลว่าเขาต้องมีศักยภาพและความสามารถสูงขึ้นเป็นลำดับลำดับจริงไหม เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะ น่าสนใจตรงที่ ท่านทำบทบาท ท่านทำหน้าที่ ในการพัฒนาศักยภาพและความสามารถของลูกน้องหรือยัง โอเคไหมครับ เอาละเรื่องต่อไป ศักยภาพความสามารถในการทำงานของลูกน้องเนี่ย มันขึ้นอยู่กับทัศนคติและมุมมองของเขาด้วยนะ ทัศนคติที่เขามีต่อ งานทัศนคติมุมมองที่เขามีต่อเพื่อนพนักงาน ทัศนคติมุมมองที่เขามีต่อท่าน ทัศนคติและมุมมองที่เขามีต่อองค์กรนะ มันส่งผลไปถึงความสามารถในการทำงานได้เลยนะ ลองยกตัวอย่างนะ ลูกน้องคนหนึ่งคิดว่าเฮ้ยหัวหน้าได้เงินเดือนเยอะท่านได้เงินเดือนเยอะ ท่านได้ค่าตอบแทนเยอะกว่าเขา ดังนั้นท่านต้องทำงานเยอะ เวลามีปัญหา พี่ก็แก้เองหัวหน้าก็แก้เองเพราะว่าหัวหน้าได้เงินเดือนเยอะได้ค่าตอบแทนเยอะจริง เนี่ยทัศนคติเขามองแบบนี้ เราจะเรียกว่าทัศนคติเชิงลบในการทำงานไหมล่ะ ก็สุดแท้แต่ท่านจะเรียก ว่าไอ้ที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงอะไร แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ผมว่าเขาคงไม่ค่อยตั้งใจทำงานหรอกมั้ง เขาคงไม่ค่อยแก้ไขปัญหาหรอกมั้ง เขาคงไม่ค่อยจัดการงานของเขาให้ลุล่วงเรียบร้อยหรอกมั้ง เจองานยากๆเข้าหน่อยคงจะหาทางบ่ายเบี่ยงปฏิเสธหรอกมั้ง น่าจะเป็นแบบนั้นจริงไหมครับ น่าสนใจนะ นั่นคือเหตุผลที่ว่า ทำไม ศักยภาพและความสามารถเนี่ย มันจะมองในมุมของทัศนคติ วิธีคิดมุมมองคนทำงานเสมอ เพราะถ้าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ทัศนคติ มุมมองอย่างเงี้ยมันออกมาในเชิงบวกเนาะ มันจะส่งผลกับความสามารถในการทำงานของเขาอย่างมากเลย โอเคไหมครับ เรื่องต่อไปนะ ถ้าบริษัทองค์กร ได้พนักงานที่ขาดความสามารถ มาทำงานแล้วก็ จะพัฒนางานได้ยากมากเลยครับ ผมว่าเพราะพื้นฐานเขาไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ท่านว่าจริงไหม ในทัศนะของหัวหน้างานในความเป็นหัวหน้างานเนี่ย ท่านมองเรื่องเนี่ยท่านว่าจริงไหม ถ้าพนักงานเนี่ย มีความสามารถ มันพัฒนางานได้ไม่ยากหรอกครับ มันปรับปรุงงานมันทำงานได้ไม่ยากหรอกครับถ้าเขามีความสามารถ มีความสามารถอย่างที่ต้องการตามตำแหน่งงานด้วยนะ เพราะมีพื้นฐานที่จะไปส่งมอบผลงานไปทำผลงานออกมาให้บรรลุให้สำเร็จผลได้ แต่ถ้าพนักงานขาดความสามารถล่ะไอ้ความสามารถเรียกว่า competency ก็แล้วนะขาดความรู้ขาดทักษะขาดคุณลักษณะที่เหมาะสม จะปรับปรุงพัฒนางานก็ยากเป็นเรื่องปกติ มันจึงไม่มีทาง เลี่ยงได้เลยที่ท่านจะต้องพัฒนาเขา ให้เขามีความสามารถในการทำงาน มีความสามารถสอดคล้องกับที่ต้องการ ทั้งงานวันนี้และงานวันหน้าในภายหน้าด้วยนะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ โอเคไหมครับ อ่ะไปเรื่องสุดท้ายละ หาก ท่าน ได้ ทำให้ลูกน้อง รู้จักค้นหาแนวทางการทำงาน หาวิธีการทำงานได้ลองผิดลองถูก เขาจะมีแนวโน้มในการทำงานดีขึ้นเก่งขึ้น จริงไหมท่านลองนึกดูนะ ถ้าท่านเอาแต่สั่ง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 บอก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  ไม่ได้ให้โอกาสลูกน้องได้นำเสนอไอเดียใหม่ๆเลย คิดค้นหาวิธีการใหม่ๆเลยให้เขาได้ลองทำงานในเวของเขาดูบ้างลองผิดลองถูกดูบ้างภายใต้ระดับการยอมรับได้นะระดับที่ยอมรับได้นะไม่ใช่แบบอุ้ยให้ทำทุกสิ่งอะลองทำได้ทุกอย่างอะแล้วผิดพลาดออกมาเป็นเรื่องใหญ่โตลูกค้าตำหนิอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะท่านต้องดูความเหมาะสม โอเคไหม ถ้าให้เขาได้ลองผิดลองถูกดูบ้างภายใต้การควบคุมที่เหมาะสมเนี่ย โอกาสที่เขาจะทำงานเนี่ยโดยที่เขาคิดรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอ่ะ โอกาสที่เขาจะทำงานโดย รู้สึกว่าเอ้ยมันคือฝีมือเขามันคือผลงานของเขาเนี่ย ผมว่ามันดีขึ้นนะ และ มันก็มักจะทำให้เขาได้ผลงานที่ดีออกมา และมักจะทำให้เขาเก่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน โอเคไหมครับ ท่านคิดว่าเป็นยังไงครับ กับสัก7เรื่องที่ว่ามาเนี่ย ผมว่า น่าคิดนะสำหรับคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา ถ้าท่านเห็นพ้องด้วยว่าเอ้ยเรื่องต่างๆเหล่านี้ มันก็จริงนะมันก็สำคัญนะ ก็ทำครับ ทำให้มันเกิดขึ้นภายใต้หน้าที่ความรับผิดชอบของท่าน ในบทบาทหน้าที่ของความเป็นหัวหน้างาน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ท่านจะต้องมองแหละ ลงมือทำในเรื่องต่างๆแบบนี้ออกมาให้เกิดผลจริงๆให้ได้ ถ้าลูกน้องเก่ง ท่านก็สะดวก และองค์กรก็ได้ประโยชน์ ก็ขอให้ท่าน มองแบบนี้ดูนะครับเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านมาก